รัฐบาลนะครับเอาพิมพ์ตำไทยยังไม่เห็นบางคนก็เห็น บางคน ให้ไปแล้วเนาะนะ บางคนก็ว่าเด่น9คุณตั้มเด่น9บางคนก็ไม่เห็นอ้าวจะทวนนะครับพิมพ์เด้อ นะครับรัฐบาลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้5เนาะ เดี๋ยวฟิวเจอร์มัน งวดที่แล้วอาจารย์ให้5นะครับ มันออกอะไรล่ะ865 856เนาะ งวดนี้นะตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยนะครับ เป็น9นะครับ งวดต่อไปนี้นะถ้าจำไม่ผิดได้ยินเขาว่าเป็นหวยสัญจรใช่ไหมเอ่ย นะถ้าเป็นหวยสัญจรนี้เกิดความมั่นใจมากเลยพี่น้องนะ ตั้งแต่สมัยเขียนลายมือแต่ก่อนเขาเรียกว่าเจ้าพ่อหวยสัญจรนี่แหละนะ ใครเห็นตัวเต็มแล้วนะ เราพิมพ์มาสิ ใครอยากเห็นตัวเต็มใครยังไม่เห็นนะครับ เห็นแล้วคุณสมพรอ่านว่าอ่านผิดหรือเปล่า คุณ สมพรเนี่ยเนาะ นะครับเห็นแล้วโอ้ ก็แสดงว่าอยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์ไม่งั้นก็อยู่ในกลุ่ม เฟซนะหวยใบฟ้าอาจารย์ไม่ได้ทำหวยใบฟ้า นะเพื่อง่ายต่อการ เล่น ถ้าอาจารย์มั่นใจคือจะมาทำแบบใบแบบนี้ถ้าหวยใบฟ้ามันจะมีตัวเด่น2ตัวบนล่างนะบางคนอาจจะจับจุดยาก แต่อาจารย์ก็เลยเอาตัวที่มันเข้ามาแน่นอนนะก็คือตัวเดียวฟันเป็นตัวเดียวก็คือเป็นแบบนี้นะครับ นะเห็นแล้วนะก็แสดงว่า เห็นอยู่ใสแล้วคุณแม่น ชุดเต็มเนาะ นะครับชุดเต็มนะ เพราะฉะนั้น บางคนไม่เห็นก็จะรวมไปทั้งออมสินเลยเนาะนะครับนะเพื่อ จะได้ไหมมันก็จะใกล้ใกล้สิ้นเดือนบางทีอาจจะไม่มีเวลาเอามาให้เพราะนั้นก็ แคปไว้นะครับ เพราะว่าบางทีก็จะ ไปส่งสินค้าให้ลูกค้าต่างจังหวัดอาจจะไม่มีเวลาสะดวก นะครับ เดือนกันยายิ่งยุ่งยากนะครับเพราะเตรียมของทำบุญ วันเกิดนะครับ ออมสินว่ายังไม่ได้ลงในกลุ่มนะครับนะลงแต่ในกลุ่มเฟซนั่นแหละแต่ว่าในกลุ่มไลน์ยังไม่ได้ลง นะครับ ออมสินนะครับวิ่งรูด5เน้นที่50 52ตามนี้แต่ตัวเจาะในสี่หางก็มาเล่นทุกตัวตนนะครับ ไปกับ ทั้งบนทั้งลม นะครับ ทันเนาะ ส่วนรัฐบาลนะครับตัวเต็ม นะ9นะครับอาจารย์เน้น90 93 97 90 93 97 lottery อาจารย์รูด <laughs> lottery อาจารย์รูดไม่เอาตัวเดียวคือ99แม่พี่น้อง นี่คือ lottery เนี่ย ใครอยากดูบ้างเนี่ย lottery ไม่เอาเฉพาะ99จาก90เนี่ยเดี๋ยวใครอยากดูเนี่ยมันหน่อย แต่ไม่เอาเดี๋ยวกสิว่า โมอีกเดี๋ยวจะให้ดูนะเล่นอย่างละ2เพราะชุดละ5ใบได้พี่น้อง เนี่ยชุดละ5ใบได้เนี่ยอันนี้90เดี๋ยวจะไล่ให้ทีละตัวก็ได้ เนี่ย90นะ91ความมัดมีความมั่นใจ นะครับ91เล่นทุกตัว นะ บ่แม่นว่าให้ซื่อๆเด้ จัดให้เบิ่งพร้อม92นะถือว่ารูดนะครับ93นะ อาจารย์ ลงทุ่มทุนสร้างมากเมื่อนี้94เห็นว่า อาจารย์ขึ้นหลายแต่ไม่เป็นโจขาย lottery กับชิวาอีก <laughs> มาเมื่อเช้านี้มาส่งเจ้าหนึ่งนะเขามาตั้งแต่หลังหวยออกเลย3วัน4วัน95เห็นไหม อาจารย์รูดไม่เอาเฉพาะ99อะ96แต่97มันมี9เจ้าเดียวเนี่ย หาไม่ได้เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มเนี่ย97 98เห็นไหม ไม่ได้เฉพาะ99อาจารย์ไม่เอา รูด นะครับ ว่าสันมันเจ้าสิบ่จัดอยู่บ่เนี่ยทุนสั่งไว้เท่าใด6ใบชุดหนึ่งมันก็650แล้วพี่น้อง นะจุดนี้9กับ8 17ใบ17ชุดนะ17ชุดคูณไปตัว <laughs> จริงๆมันตั้งชุดละ2เนาะเพราะมันขาด97อยู่เดี๋ยวจะไปหาซื้อใส่แต่เป็นตัวเน้นด้วย ไม่มีนะครับขาด ลองเอาไปเบิ้งนะ ติดแดงนะครับโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยเจอกัน นะครับในอาทิตย์หน้านะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังกันทุกคน โชคดีสวัสดีครับ